What's good everyone? สวัสดีครับ วันนี้พี่พักจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง Distributive Determiners. Distributive determiners นะครับก็คือคำนำหน้านามประเภทหนึ่งนะครับที่แบ่งเป็นหมวดหมู่ แบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นก้อนนะครับ มี 7 ตัวนะครับผม each, every, all, half, both, either, neither นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยใช้ยังไงนะครับผม Each กับ every นะครับเวลาเขียนนะครับอันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่า each กับ every เนี่ย each แปลว่าแต่ละนะครับ every แปลว่าทุกๆนะครับเวลาเขียนสำหรับคำนามที่ตามหลังนะครับจะต้องเป็นเอกพจน์เท่านั้นนะครับดังนั้นไม่ต้องเติม s นะครับผมยกตัวอย่างเช่น each person ไม่ใช่ each people นะครับ every day ไม่ใช่ every days นะครับ ทีนี้ครับวิธีการใช้ each นะครับจะใช้สำหรับการสื่อถึงกลุ่มที่มีอยู่ 2 อย่างหรือมากขึ้นไปนะครับ กลุ่มนั้นนะครับจะใช้ไม่เกิน 10 อย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น each student in the class is studying ประโยคนี้นะครับแปลว่านักเรียนแต่ละคนนะครับกำลังเรียนอยู่นะครับ เราสามารถสังเกตได้จากรูปประโยคนี้นะครับว่าจำนวนนักเรียนนะครับขั้นต่ำคือ 2 คนนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกิน 10 ท่านครับ ทีนี้นะครับคำว่า every นะครับก็ใช้คล้ายๆกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับตามหลังด้วยนามเอกพจน์นะครับผมแต่ว่า every นะครับจะใช้กับกลุ่มที่มี 3 สิ่ง หรือสิ่งที่มากขึ้นไปกว่านั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น each pencil, each pencil, every pencil, every pencil โอเค ต่อไปนะครับผมก็คือคำว่า all all แปลว่าทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดมาก่อนคำนามที่นับได้นะครับ ทั้งหมดของนามที่นับได้เนี่ยเติม s นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น all cats, all the cats, all cats แบบนี้นะครับ แมวทุกตัวนะครับผม แต่ถ้าเกิดนะครับใช้กับนามที่นับไม่ได้นะครับ จะใช้โดยที่นามนั้นไม่ต้องเติม s นะครับ ยกอย่างเช่น all love, all milk, all sugar, all rice แบบนี้ครับผม และต่อไปนะครับก็คือคำว่า both นะครับ both เนี่ยแปลว่าทั้งคู่นะครับ ดังนั้นสามารถใช้ได้กับนามนับได้เท่านั้นนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น both pets are mine, both pets are mine แปลว่าสัตว์เลี้ยงทั้งคู่เนี่ยเป็นของของฉันครับ โอเค ต่อไปนะครับก็คือคำว่า half นะครับ half นะครับ ไม่ได้ออกเสียงว่า half นะครับ ออกเสียง half ดังนั้นนะครับใช้กับสิ่งที่มากกว่าหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด half the person ครึ่งของคนก็แปลกๆนะครับผม ไม่น่าจะได้นะครับ ยกเว้นเราจะเป็นซอมบี้แล้วเรากินแค่ครึ่งของใครบางคนอ๋อน่ากินนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดใช้กับนามที่นับได้นะครับ แน่นอนต้องเติม s อยู่แล้วนะครับผม Half of the movie stars wore tuxedos นะครับ อันนี้แปลว่าครึ่งของดาราที่มาร่วมงานเนี่ยใส่สูททักซิโดนั่นเองครับ โอเค ต่อไปนะครับก็คือคำว่า either นะครับคำว่า either เนี่ยแปลว่าไม่อันนี้นะครับก็อันนี้นะครับ ดังนั้นฮะเวลาใช้นะครับสามารถใช้ได้กับนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ either watch can be worn to the meeting พี่พักถือนาฬิกาอยู่ 2 เรือนนะครับ อันนี้ไม่ได้ยืมเพื่อนมานะครับผม สังเกตดูนะครับว่าประโยคเมื่อกี้นี้นะครับ either watch watch เนี่ยเป็นเอกพจน์แต่พี่พักถืออยู่ 2 เรือนนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ยกตัวอย่างนะครับก็คือนาฬิกาอันนี้ก็เข้าประชุมได้ หรือนาฬิกาอันนี้ก็เข้าประชุมก็ได้นะครับผมดังนั้น either เนี่ยแปลว่าไม่อันนี้ก็อันนี้นะ either watch can be worn to the meeting นะครับก็คือใส่เรือนไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่านะครับผมถ้าเกิดเรามีนาฬิกาหลาย ๆ เรือนนะครับแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็อีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่ม Rolex อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่ Rolex อย่างเดียวนะครับแบบนี้สามารถเติม s ได้นะครับผมประโยคก็จะเปลี่ยนเป็น either watches can be worn to the meeting อันนี้ก็แปลว่านาฬิกาทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยสามารถถูกใส่เข้าประชุมได้ครับผม either watches can be worn to the meeting ทีนี้ครับถ้าเกิด either สามารถตามหลังด้วยนามเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ neither ก็เช่นกันนะครับแต่ความหมายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป neither แปลว่าไม่ทั้งคู่นะครับมาดูประโยคเดิมนะครับผม either watch can be worn to the meeting นะครับแปลว่านาฬิกาเรือนนี้ก็ใส่เข้าประชุมได้เรือนนี้ก็ใส่เข้าประชุมได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าทั้งคู่เนี่ยใส่ไม่ได้ก็คือ neither watch can be worn neither watch can be worn to the meeting อันนี้ก็คือนาฬิกาสองเรือนนะครับ neither watch แต่ถ้าเกิดมี 2 กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็น Hublot แล้วกันนะครับผม neither watches สาเหตุที่เติม es นะครับเพราะว่ามีอยู่ 2 กลุ่ม neither watches can be worn to the meeting แบบนี้ก็ใช้ได้ครับผม และนั่นนะครับก็คือ distributive determiners นะครับก็คือคำนำหน้านามนะครับที่แบ่งแยกจากกลุ่มก้อนนะครับหรือว่าแบ่งแยกเป็นกลุ่มก้อนนั่นเองนะครับได้แก่ each every ตามหลังด้วยนามเอกพจน์เสมอนะครับ half all both แล้วก็ either และ neither นะครับ Thank you so much for watching the video and I will see you guys in the next one. Peace.